สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนมาอีกแล้วเด้อจ้า ไปวี family มาแล้ววันนี้ฉันมาเดินออกกำลังกายในป่า ฉันเดินขึ้นมา เห็นไหมด้านหลังนะฉันเดินมาได้ครึ่งทางแล้ว ฉันว่าจะเดินไปอีก เดินไปอีกนู้น ไกลอยู่จ้ะ แต่ว่าภาพโอ้สวย สวยมากเลยพี่น้องเอ้ย ดูว่า มองนี่ไม่ใช่ไอ้ดอก ปัตตะกวงมาอีกว่าวังหันป้ากันก็กวง กวงก็มีกลัวคนด้วยนั่นน่ะอันมอง ฉันก็ว่าแต่คน ฉันว่าเอ้า พระคนนี้ไงน่ะ ไม่ใช่มองดูดีๆเอากวงนี่ ต่างคนต่างเดินรบกัน <laughs> เดินขึ้นมา ภาพข้างล่างก็สวยสวย เดี๋ยวว่าข้างล่าง ข้างบนก็สวยอยู่ดอกเด้อพี่น้องเอ้ย เอาแต่ภาพในป่ามาให้ดูนี่ <laughs> คนชอบเข้าป่าเนาะจ้ะ <laughs> เดี๋ยวให้หิมะตกกี่พา ไปเดินลุยหิมะคือกัน อันนี้ก็เขาป่าไปก่อนเนาะคนบ้านนอกมีไปไหนก็อยู่แต่ในป่านี่ยังเขาว่านั่นแหละ นานๆที่เขาเมือง เดือนหนึ่งเขาสัก 2-3 ที่หรือว่าในเมืองนี่ ถ้าทำงานก็ไม่ค่อยได้ไปดอกจ้าบางทีไม่ได้ไปเลยทำงานก็อยู่แต่ที่ทำงานแล้วก็มาบ้านแค่นั้นเอง เพราะว่าขับรถนี่เป็นปั่นแต่จักรยานเอาไปทำงาน <laughs> เขาว่าคือมีขับรถมาโอ้ แต่ขนาดเดินยังมีขนาดที่ตกใจเนาะ ปั่นจักรยานก็ล้มเร็วล้มอีกอยู่เนาะรถมาบีบแต่ไม่ได้เด้ลงข้างทางเลยฉัน เห็นไหมพี่น้อง มีแต่สวยๆภาพ ถ้าเป็นแถวบ้านนี้ก็จิบไหนเขาใหญ่ละวะนี่น่ะ แถวโคราชเนาะเขาใหญ่เลยฉันว่า แต่ว่าแถวอื่นไม่รู้เด้อ เพราะว่ามันจะคือป่าดงดิบเลยจ้ะ แต่ว่าส่วนมากคนฟินเขาจะเดินในป่าเดินออกกำลังกายเขาก็มีข่อยกลัวเองก็มีกลัวคือกัน แต่ว่าถ้าเจอควายป่าวิ่งด้วยเด้อจ้ะ มันมีลูกหน่อยแฟนว่าอันเธอสังเกตดูดีๆเด้อว่ะ แถวนี้ควายป่ากะหลายหมาป่ากะหลายเพิ่นว่าที่ดูไม่ใช่ไอ้ดอกเขาส่งข้อความมาบอกแฟน ว่าเขตไหนเขตไหนมี หญิงก็ระวังเอาอะเก็บผลไม้บางทีก็เคาะ ทั้งของไอ้ไปเรื่อยเด้ให้มันได้ยินนะไปเงียบๆไม่ได้เด้ซุ่มซุ่มซีซุ่มหา เห็นไหม ต้นไม้ก็ยังล้มเลย เมื่อวานนี่ฝนตกแรงแรง ต้นไม้ล้มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ฉันเดินมาได้ครึ่งทางแล้ว มองลงไปก็จิมีแต่ป่า บ้านพักอยู่ในป่ายังเขาว่าแหละ ก็เลยมีแต่ป่า มองไปด้านไหนด้านไหนก็มีแต่ป่า ป่าเตียนๆ แบบนี้เนี่ย ผลไม้ก็มี แต่ว่ามันจะเป็นลูกสีแดงเด้อ ช่วงนี้มีทันได้สุกดอก แต่ว่าถ้าเข้าป่าทึบน่ะ จะเป็นลูกสีดำๆ น่ะ เขาเรียกลูกบลูเบอร์รี่ ถ้าอัน ก็นี่เขาเรียกมุสติกา แต่ว่าลูกอันสีแดงๆ นี่ฉันไม่รู้จักดอก เขาเรียกปัวลูกา แต่ว่าก็บ้านเองจักเขาเรียกอะไร ไอ้เล็บแมวเล็บไอ้นี่แหละ ลูกสีแดงๆ คนก็มองเดินมา <laughs> มองดูฉันทำไร หันซ้ายหันขวาอยู่ ว่าวันนี้ก็ครึ้มอีกแล้วนี่ จักจิตกมีตกฝน มืดอึมครึมอยู่ เมื่อวานฟ้าแรงเย็น ลมจินต้นไม้หลังบ้านบอกว่าถอนรากขึ้นมา แต่ว่ามีลมเด้อ อันเพิ่นไปยืนพิงหมู่เซยเลย แต่ว่าเข้าป่านี่ลมหลายอยู่ ฉันเดินผ่านมาน่ะลมหลายหลาย ลมลง มันก็คือจิลมไงน่ะ หลายอยู่ คนก็เดินในป่าหลายเด้นี่นะ เช้าๆ แบบนี้ เขาก็เดินออกกำลังกาย แต่ว่ามีค่อยมีวัยรุ่นดอกเดินออกกำลังกาย จิเป็นแต่คนเฒ่าๆ แหละ อายุหลาย ส่ำเองนี่แหละ ส่ำฉันนี่แหละ จิว่าส่ำเองก็มีแม่นดอก บางคนคิดดูคลิปก็จิเด็กน้อยกว่าฉันอีก ส่วนมากเขาจิชอบออกกำลังกายนี่ อายุนี่ 30 40 ขึ้นไปจ้ะ เด็กน้อยวัยรุ่นเขาไม่ค่อยเข้าป่ากันดอกจ้า กันนี่ แต่ว่าอายุ 30 40 ไปแล้ว เดินป่าดีดี เดินไปทางไหนกะตะปะ ก็เลยเข้าป่าเดินออกกำลังกายดีอยู่ แต่ว่าเดินตามถนนรถหลายหลาย รถวิ่งสวนไปสวนมา เด็กน้อยวัยรุ่นก็นี่ขับรถเร็วด้า ยิ่งแต่เห็นเองถือกล้องแบบนี้ว้าย บอกว่าขับรถนี่เองตกใจเลยแหละ ลงข้างทางก่อน ขนาดเดินยังข้างทางเลย ลงข้างทาง ฉันหลายทีเย็น แฟนว่าเธอถ่ายคลิปนะ เธอดูแลดีๆ เด้อว่า โอ้ย ฉันว่าฉันยังไม่ค่อยกล้าถ่ายดอกตามถนนหนทาง ถ้าไปดูนี่ฉันก็ให้ลูกไปดาว ลูกก็คอยระวังหลังเอา เพราะฉันคนตกใจดี ปั่นจักรยานก็สองคันสามคันละล้มพัง ผัวว่า โอ้ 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 ไม่ได้ดอกเด้อว่ะ ขนาดจักรยานก็ยังล้มพังแล้วพังอีกอยู่ ถ้าเป็นรถนี่แม่ เดินออกจากป่าแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> เดินออก <laughs> เดินลงมาแล้ว อันที่ถึงถนนแล้ว ฝากกดอันติดตามแหน่เด้อพี่น้อง คนไหนเข้ามาดูคลิปน่ะ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดอันกระดิ่งแจ้งเตือนแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ทำคลิปใหม่ๆ อาจจะผิดพลาด หรือว่าพูดไม่ค่อยเพราะ หรือว่ายังไงก็อันคอมเมนต์ได้เด้อจ้า จะได้ปรับปรุง ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามชม